สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารของสาวไทยใน VNL กันบ้างครับ ล่าสุดทางเพจของ FIVB ก็ได้มีการอัปเดตประกาศรายชื่อ 30 สาวไทยที่ถูกส่งชื่อมาในรอบแรกครับ และ 30 คนนี้จะมีสิทธิ์เล่น VNL 2023 ซึ่งจะมีการถูกตัดตัวก่อนออกเดินทางอีกครั้งครับ รายชื่อประกอบไปด้วย วิภาวี ปิยนุช พรพรรณ ชิตพร ทัดดาว วริศรา ณัฐิมา วัชริยา ณัฐพร กติกา ดาริน หัตถยา สุทัตตา โสรยา ศศิภาพร อัจฉราพร ชัชชุอร สุพัตรา ธนัชชา สุนิตา สิริมา ทิชากร แก้วกัลยา กาญจนา ดลพร พัชรพร วิมลรัตน์ จิดาภา และจรัสพรครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด 30 คนสาวไทยที่จะมีโอกาสเล่น VNL 2023 ที่จะถึงนี้ ซึ่งแต่ละสนามก็มีการสามารถสับเปลี่ยนผู้เล่นได้ หลังจากจบซีเกมก็เตรียมเชียร์ VNL สาวไทยของเรากันยาวๆเลยครับ สนุกมันแน่นอนครับ